สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจินก็ได้รับผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ เป็นน้ำหวานนะคะ จากแบรนด์ Zero Cal ค่ะ แล้วก็หน้าร้อนแบบนี้นะคะ ซัมเมอร์แบบนี้ยังต้องมานั่งกักตัวอยู่ที่บ้านอีกสุดแสนจะน่าเบื่อเลยใช่ไหมคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำเมนูง่ายๆนะคะ เอาไว้ให้ดับร้อนดับกระหายกันนะคะ ด้วยนี่ค่ะ น้ำหวานจาก Zero Cal ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ลองดูนะคะ เดี๋ยวเรียกคนมาชิมว่ามันอร่อยหรือเปล่า ตัวเองมาชิมหน่อย ในนี้นะคะเป็นน้ำแข็งใสนะคะ ที่ไม่ได้ใส่น้ำตาล ไม่ได้ใส่น้ำเชื่อม ไม่ได้ใส่อะไรเลย ความหวาน 100% มาจากนี่ค่ะ Zero Cal ค่ะ
ลองชิมก่อน
จะทำให้สดชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อทานกับผลไม้สดๆนะคะ มีกีวีบลูเบอร์รี่ บางคนเขาอยากใส่ข้าวโพด
อืม
ให้สีสันสดใสอะไรเงี้ย แต่เราเลือกใช้ข้าวโพดสาลีเพราะเราชอบค่ะ มีถั่วแดง มีโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ เม็ดแมงลักค่ะ เห็นช่วงนี้ตัวเองกำลังฟิตหุ่น
อร่อยมันไม่หวานเกินไป
กินตรงน้ำแดง
อืม
เป็นไง
อร่อยมันไม่หวานเกิน
หอมไหม หอมกลิ่นสลัด